Sorry ass DJ.
ซื้อสติกเกอร์หัวใจให้เพิ่นเป็นหมู่ ถ่ายอย่างนั้นน่ะ
มันถ่ายรูปมันแหน่มันถ่ายมุมสูง
ถ่ายไหมนั่นน่ะ
มันเอามาหันมาหาเฮา
ข้างบนกับเพื่อน
ถ่ายไปก่อน
ก็มีดอกไม้ด้วย ตอนนี้ก็เตรียมขึ้น
Sorry ass DJ. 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 Sorry ass DJ.
Sorry ass DJ. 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 Sorry ass DJ.
เต็มเลยเหรอไหน โอ้ อะ ฝาก เดี๋ยว อันนี้ของทีละคน
มัน
ถือให้หน่อยค่อยๆถือ ถือแต่เพื่อที่ด้านให้เราถือก่อน เอออันนี้ของยาชิมเมื่อเช้าแขวนเลย ขอบคุณครับนะลูก มาของ ไอ้เมียวเฮ้ย อันนี้ของแม่กับพี่โอมรวมกันเพราะเราประหยัด
แม่กับพี่โอมรวมกัน
ยังไงอันนี้พี่โอมน้ำมนต์ ใช่แม่บอกเด็กดีเด็กดี
ครับ
ครับ แล้วอะไรอีกเนี่ยแล้วนี่ของใครเนี่ย โอ้ของไปบ้านเมื่อเช้า ฮะ อันนี้ของไปบ้านเมื่อเช้าใส่กระเป๋าเสื้อไว้ มิวมาอีก เดี๋ยวกัน เดี๋ยว อันนี้ของ มีการ์ดด้วย ของป้าใหม่ๆ ว่าใหม่ๆ1,000 บาทนี่ให้ไปนี้ด้วยฝากมา แล้วก็ เรามีป้ายด้วยนะ อันนี้
ไม่ต้องมีเรียนต่อครับบ่าย
ของแม่ย่าของคุณแม่สาครของย่าสาคร
ครับ
เดี๋ยวลืมใส่มง เดี๋ยว
ไม่ได้
เฮ้ยลืมใส่มงลืมใส่มง ลืมใส่มงมีมงด้วย อะไรมีมง อยู่ไหมอยู่ไหม
โยโย่
ก้ม
อาจจะหลุด
ฮะ
ตอนเดินอาจจะหลุด
อันนี้ของแม่น้อยนิวยอร์ก อันนี้ของแม่น้อยนิวยอร์กของย่าน้อยเมื่อเช้านี้เฮ้ย เอามีป้ายอย่าลืมป้ายลวง ย่าน้อยนิวยอร์กเอาหมดแล้วของใครอีก
เอามีถือ
ถือ
ไม่นิ่ง
เอาแม่ช่วย
ข้างบน
ข้างบนเหรอ
ข้างบนหัวเนี่ย
ข้างบนหัว
มันเล็กไปมันเล็กไป
มันเล็กไปเหรอ
ใช่มันเล็กไปมันไม่พอดี
อ่ะ แม่ไม่ช่วยถือไม่ช่วยถือไม่ช่วยถือ
ได้อยู่มั้ย
ได้อยู่แล้วลูกไม่ถือเลยไม่ให้แม่ถือเลย อ๋อ เอามีอีกหมิวมา เรายืนตลอดกาลหมิวมาเร็ว
เอาของป้า เดี๋ยว
อันนี้ของหมิว
อะไรของแม่แม่ไปก่อน อันนี้ของเมย์เจ้าตัวไหน เมย์เจ้าดอกไม้
เป็นดอกไม้
ยัน โอ้
ลูก แล้วมันบอกโหโหโหเลยคราวเนี้ย
ไปยังไง ต้องขึ้นห้องอีกเนี่ย
เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ยังไงไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ฮะ แม่ไม่ใช่ถือไหม
มีอะไรมีอะไร
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวขึ้นห้องอยู่เดี๋ยว อุ้มไปได้อยู่ขึ้นห้องอยู่ มงกุฎจะหลุดมงกุฎจะหลุด
มงกุฎจะหลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุด
โอเค
แสงได้ไหมแสงได้ไหมเขาบอกก่อนนะอย่ามืดนะ เอามาหมิว เอ้ ดอกไม้สด
มา
เอ้
ตอนนี้ให้น้องม.3 ตอนนี้อาจจะจบแค่ในนาม
จบแค่ในนามจะจบแค่ในนาม
เดี๋ยวไม่ได้ต่ออีก
เอาตอนบ่าย
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องขึ้นห้องเนี่ย
ฮะ เหรอไปถ่ายรูปกันไหมเขาคนต้องถ่ายเยอะได้เลย
แล้วหนูต้องไปไหน
เดี๋ยวถ่ายเขาเก็บภาพถ่ายหน่อย เอายังไงดี
แล้วคืออะไรเพื่อน
ฮะเพื่อนหอบมาเหมือนกัน
ถ่ายรูปรวม
ฮะ ถ่ายไหมถ่ายรูปไหม มาไหมเร็วมาช่วยถือเร็วมา
มาช่วยถือหน่อยมาช่วยถือหน่อย
เออ Heartbeat เหมือนกัน
เรามี Heartbeat อยู่นะ
อ่ะ เอ๊ ฮะ ยังไม่ได้เลย ฮะ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
เอาเพื่อนก็ให้ Heartbeat
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
Heartbeat มาให้ ในครัว